อยู่แถวนี้แหละ
อยู่บ้านโป่ง
ไม่นะว่าจำไม่
วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ดูบัวคาเฟ่นะคะ ที่ นครชัยศรี นครปฐม
มีเป็ดด้วย
บรรยากาศในวันนี้ก็คนเยอะมาก หาที่จอดรถยากเหมือนกันนะคะ
วนหนึ่งที่นะครับ
ใช่ คนเยอะมากมาย เดี๋ยวเราไปชมกันข้างในเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้พวกเราก็มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันยังไม่รู้เลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามดูกันนะคะ
คุณแม่ก็ยืมจักรยานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อาหารปลา
โอ้โห
ให้ฟรีเหรอ
20 บาท
สองห่อ
ที่วางอาหารปลาด้วยนะครับ
กี่ห่อกัน กี่ห่อกันเนี่ย
แล้วก็
ขอห่อหนึ่งขอห่อหนึ่ง
อะไรนะนี่มีตู้รับ
หน้าตาเหมือนข้าวมันไก่
ค่าอาหารปลานะครับ
ห่อละ20 บาท
แต่เยอะเหมือนกันนะ รู้สึกได้
สะพาน
มาถือต่อ
ขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าไป
ทางนู้นเยอะเหรอ
ฝั่งนี้ก็เป็นบัวคาเฟ่นะครับ
มาออกันตรงเนี้ยดูรัวคาเฟ่
เดินเข้ามาอีกหน่อยไหม
ไม่อยู่ตรงกลาง
เด็กๆให้อาหารปลากันนะคะ อ่ะน้องปูนจะให้ตรงไหน ปูนหนูระวังตกน้ำนะหมอมาเสียว
จะสลับ
ป๊าป๊าเอาด้วยเหรอ <laughs> อะไร
นี่ไงให้ นี่นะครับ เราจะให้แบบเทนะครับ นี่ปลาเต็มเลย นี่นะ
ปลาเขาให้แบบ speed เนี่ย
นี่ สาวเสื้อเขียวให้อาหารปลานะครับ
ให้แบบ speed
โอ้โห speed เร็วกว่านรก มาตึม หมดเลย
หนึ่ง สอง สาม แค่
ป๊าป๊าถ่ายรูปให้เจนุ่น ข้างหลังมีฉากปั่นเขาเรียกอะไรจักรยานถีบ เจนุ่นพร้อมสวยอยู่คนเดียว <laughs> ป๊าป๊าอย่าไปมองดิ
ยิ้มต้องมาม่าค่ะยิ้มตาหยี
มาม่าถ่ายวิดีโอ เนี่ย
เป็นไงล่ะเห็นไหมยิ้มตาหยีเนี่ยสวย
พอเราออกมานอกร้านนะครับ เราก็จะ เป็นอยู่หลังร้านนะครับ เราก็จะเจอสะพานยาว
ทุ่งดอกบัว
คุณไม่มี
ใช้เน็ตข้างนอกไม่ได้
อ๋อ นี่ไง ดูบัว
ไฟถ้าเปิดนี่ต้องเป็นยังไงสวัสดีครับพบกับ
หันมาดิ
คุณต้องบอกว่าพับกบดิเข้าไปเอามา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการคุณไม่ใช่นี่หว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คุณไฟเออร์ วันนี้พบกับ
พบกบ
ไม่ทัน
พบกบพบกับปะ
คุณแม่งไม่ทัน
กำลังเตรียมกันอยู่ เตรียมบทกันอยู่นะจ๊ะ
ยากมากพบ
<laughs> อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ
อาม่า
พบกบพบกับ
<laughs>
คุณไฟอยู
คุณไฟ
่
พกกบเหรอ ตรงนี้ปั่นเรือหรือเปล่า ลองเดินเข้าไปดูข้างในสิ ทุ่งดอกบัว เห็นไหมคะวันนี้ รถเยอะมาก นี่ ยังเข้ามากันไม่หยุดเลยเนาะ น้องคุณจะมาให้อาหารควายกันนะคะ หญ้าก็20 บาทเหมือนกัน น้องปูนหยิบขึ้นมามัดนึง หยอดตังถึงบ้าลูก
หยอดมาหยอดให้
เอาเดี๋ยวเจ๊นุ่นหยอดให้ อ่ะปลาน้องปูนไปให้อาหารควายกัน
ให้อาหารควายนะครับ เสื้อสีเขียวระวังมันควายมันจะขวิดเอานะครับ คุณให้ไปยัง ให้ไปแล้วโดนควายดึงเหรอ
ควายดึง
มีลูกมันด้วยดูดิ นะครับ นี่เราก็มา คาเฟ่อีกหลังนึงนะครับ ซึ่งเป็นเรือนกระจก ที่เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้น
เขาก็มีขายเสื้อผ้าขายของขายต้นไม้
ขายอาหารเขาขายซูชิต้นไม้
ไหน
ใช้ได้นะ ใช้ได้อยู่นะ
<laughs> ในนี้เขาก็มีหลากหลายแบบให้เราแบบ ได้เลือกกินนะ
โรงนาดูบัว
โอ้สวยไหม อะไร
ข้างในแกะเขา
ฮะ
เขียนเป็นป้ายเป็นว่ามีแกะ เป็นป้ายว่ามีแกะ
อ๋อ ไหนคือแกะ
โอ้ยเป็ดเขาสะอาดมากเลยลูก
อ้วนท้วมสมบูรณ์ น่ารักมาก มันกำลังกินอะไรลูก มันกำลังหาอะไรกิน แทะหญ้า เจ๊นุ่นไปมุดอะไรอยู่ข้างล่าง นี่มองมาเจอเบคอน เบคอนกำลังนอนตะแคงตัวเบลเลอร์เทอร์เลย นอนสบายไหมเนี่ย ไหนดูดิไหนดูหน้าหน่อยดิ โอ้ยหลับตาปีเลยหญิง กำลังนอนฝันอยู่
เฮ้ยจะเล่าเหรอ
เอ้ยปุน
ไข่ต้ม
สนุกไหม เออ เลี้ยวขวาเลยลูกเลี้ยวขวา โอ้โหออกมากันเต็ม น้องปูนเหมือนที่บ้านมาลูกไข่เจียวไข่ต้มป่ะ ไข่เจียวไข่ต้มไข่ดาวใช่ป่ะ ที่บ้านเราตัวสีขาวฮะ
มีขายอาหารไก่อยู่ ป้าดูนี่
ให้เจเลี้ยงไก่อย่างนี้ดิ
เจนุ่นอยู่ไหน อ่ะมาอ๋อนี่ไหนดูสิ อาหารไก่
แต่มันสวยดีนะ
กระป๋องเท่าไหร่
20
กระป๋องไหนได้เท่าไหร่เนี่ย อ๋อข้าวเปลือกเหรอ
ใช่ข้าวเปลือก
อ๋อ
กลัวเลยเจนุ่น
เหมือนมันกลัวคน
เจ็บไหมเจนุ่น ที่บ้านเลี้ยง
อย่างนี้โตเต็มป้าอย่างนี้โตเต็มวัยยัง โตเต็มวัยยัง
ยังเด็กอยู่เลย
หิวแล้ว
ไม่น่าถึง 4 เดือน
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง
ขย้ำอย่างนี้เลยเหรอ
นี่มันไก่มาเฟียหรอ
ไก่
ติกหมดยังเหลืออีกเม็ดนึงเทหมดละ น้องปูนไก่มาที่ตูดแล้ว
ไก่มาเฟีย
ไก่
ที่นี่ค่อนข้างดี
สนุกไหม
สนุก
วันนี้มาเที่ยวที่ไหน ลืมไปยังเดินตั้งนานแล้วลืมไปยัง
ดูบัวคาเฟ่
ดูบัวคาเฟ่ซึ่งไม่ใช่มีแต่คาเฟ่ใช่ไหม
มีให้อาหารสัตว์ ด้วย
มีอะไรบ้างไหนลองทบทวนความจำดิ
ให้อาหารสัตว์ เดิน
มีสัตว์ประเภทไหนบ้าง มีอะไรบ้าง
มี อย่างแรกคือปลา ควาย ใช่ เป็ดไม่ใช่เป็ด
เป็ดก็มีนะ ปลามีหมู มีกระต่าย
มีแพะ
มีไก่ ใช่ไหม เดี๋ยวเราขอพักแวะกินข้าวก่อนนะ มื้อกลางวันนี้นะขอแวะกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเที่ยวกันต่อโอเค
ร้อนหัวเลย
เดี๋ยวเจอกัน
ได้ไหม โอ้ย เอาให้ได้ตึ๊บ โอ้ย
ไอ้มิวมันว่าไงรู้ป่ะ ใช่เงินไม่ตกค้างลงมาเติม เราไม่อยากทำไม่ทำไม่รู้
อืม มานางชิงขา
แสดงว่ามันต้องเป็นตัวเมียแน่ๆเลย เพราะมันเมีย
หืม
ใช่ไหม เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ เอาว่างั้นนะ
งานเดิน หึ มันตกใจเว้ยมันเห็น
ไม่ให้เขาไม่ให้
มันเห็นโกหญิงพัดเนี่ย
เนี่ย
รีบวิ่งมาเลย
โทร
เมียแคท
ไม่ได้ เขาบอกห้ามเลย บอกนี่ใกล้ดี เหม็นมาก
ไม่นะเราว่าที่นี่เขาดูแลดีนะ วันนี้เราก็เที่ยวจบแล้วนะคะ จบทริปนี้แล้ว เดี๋ยวไว้ติดตามดูว่าทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ
ผม
ไว้ติดตามกันนะคะ
เดิน
สวัสดีค่ะ เดินน้องปุ้นหมอเดินจนเมื่อยเลย บ๊ายบาย